ที่จังหวัดสระแก้วเองก็มีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนมะม่วงจังหวัดสระแก้วนะครับคราวนี้ไปร่วมลงนาม MOP ครับซื้อขายมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วจำนวนถึง 1,000 ตันมูลค่ารวมแล้วกว่า 45 ล้านบาทครับเป็นระยะเวลา 1 ปีสู่ตลาดฮ่องกง นายกิติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยสำนักงานพาณิชย์สำนักงานเกษตรจังหวัดหอการค้าและเครือข่ายธุรกิจ MOC Biz Club ร่วมกันเป็นสักขีพยานฝ่ายผู้ขายในพิธีลงนาม MOP การส่งเสริมการส่งออกมะม่วงไทยเข้าสู่ตลาดฮ่องกงระหว่างบริษัทเชียงใหม่ Herbs Trading ครับเมื่อฮ่องกงผู้ซื้อ เมืองของเมืองฮ่องกงนะฮะผู้ซื้อเมืองฮ่องกงเนี่ยผู้ซื้อโดยนายแปงหว่องวิงกรรมการบริษัทกับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนมะม่วงจังหวัดสระแก้ว ก็เป็นการเชื่อมโยงการส่งออกมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยถือเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เกษตรกรและก็เป็นการผลักดันนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียม โดยเริ่มจากตลาดฮ่องกงนี่แหละครับซึ่งมีความนิยมและก็ต้องการบริโภคผลไม้ไทยโดยเฉพาะยิ่งมะม่วงน้ำดอกไม้มีการบริโภคต่อเนื่องตลอดทั้งปีรวมทั้งเป็นแรงขับเคลื่อนให้จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นสระแก้วโมเดล สำหรับการส่งออกมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยที่มีคุณภาพและมาตรฐานสู่ตลาดต่างประเทศต่อไปครับ